มาแล้วครับ แต่งตามขอคลิปนี้อยู่กับ NSXR นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถที่อยู่ในหนังการ์ตูน Initial D นะครับ ของ HOJO เอ็น เอส เอ็กซ์ ตัว stage ที่ ห้า นะครับ จะเป็นเจ้าคันนี้เลย ที่เราจะแต่งกันในวันนี้นะครับ
Artlist dot i o.
เดี๋ยวแต่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนว่าคันนี้มันทรงตัวยังไงแล้วก็แข่งดีไม่แค่ไหนนะครับผมตัวนี้จะเป็นบอทที่ผมใช้นะครับผม อ่ะค่าความยากประมาณเท่านี้เหมาะสำหรับทำ quest แล้วก็สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ลองกดเริ่มได้เลยนะครับ มาอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับ รถคันนี้ขายในร้านค้าธรรมดานะครับ ตรงที่ Honda เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น Honda NSX-R ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้ในค
Artlist dot I O.
ลิปนี้นะครับ ที่มันเหมือนกันในการ์ตูนเนาะ ก็ต่อมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันนะครับ ตัวนี้ใส่ทีละอย่างเลยนะฮะ ก็ไปที่เครื่องก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้ผมแต่งนะครับ ใส่สุดนะครับ ต่อมาก็ใส่สุดนะครับ อันนี้ก็ใส่สุดนะครับสำหรับอันนี้ ต่อมานะครับ
Music licensing reimagined.
อันนี้ก็ใส่สุดนะครับให้สังเกตนะครับ ตรงที่มีคำว่า installed คือสิ่งที่ผมใส่เข้าไปในคันนี้นะนะครับ แล้วก็ท่อครับ ท่อก็ใส่สุดนะครับ พยายามใช้ไม่เกินคลาสแปดร้อยนะครับ ในคันนี้เนาะ วิ่งได้เท่านี้ก็สุดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี เอส หนึ่งเก้าร้อย อีกทีหนึ่งก็อันนั้นก็จะคุมยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาแบบคุมง่ายรถเลี้ยวง่ายเหมือนในต้นคลิปเลยก็ตามผมได้เลยนะครับ อ่ะ อันไหนที่ผมใส่มันจะเขียนว่า installed นะครับ อันไหนที่ไม่ใส่มันก็จะเป็นรูปกล่องเครื่องมือนะฮะ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้ว ก็ตัวไฟล์วิวไม่ได้ใส่นะครับ
Artlist dot I O.
อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงล่างกันนะครับผม ช่วงล่างเนาะ ตัวเบรกไม่ต้องไปยุ่งมันเลยครับ ไม่ได้ใช้ครับ รถมันเบรกไกลๆได้ครับ ไม่ต้องห่วง ตัวนี้ครับโช้คเปลี่ยนเป็นโช้ค race นะครับ โช้คสปริงตัว race damping นะ damper ตัวนี้ฮะ ใส่เข้าไปนะครับ anti-roll bar นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยใส่สุดนะครับ อันนี้ก็ใส่สุดนะ ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็ใส่ให้สุดนะครับ
Music licensing reimagined.
นี่อันซ้ายสุดเนี้ย อันนี้คือด้านหลังนะครับ ใส่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโครงเหล็กนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ เราข้ามมาหาตัวไล่เบาให้มากที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวไล่เบาเอาอันสุดท้ายนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะ ที่ผมไม่ได้ปรับแก้อะไรมันก็มากับรถเดิมๆเลย ใช้เป็นตัวนี้ครับ คลัตช์เนาะ คลัตช์เลสนะครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้สำคัญนะครับ ใช้เป็น sport transmission ไม่กินแต้มด้วยนะครับ ใช้ดีด้วย แล้วก็ไม่กินแต้มนะครับ เหมาะ สำหรับรถไม่เกินคลัตช์
Artlist dot I O.
เอ แปดร้อย นะครับผม แล้วก็เพลานะครับ เพลาตัวนี้เป็นเพลาแต่งนะครับ ตัวเลสนะครับ ตัวรูปเพลาตัวนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมา differential ก็เป็นเลสเหมือนกันนะครับ มาดูกันที่ยางนะครับ ยางตัวนี้สำคัญมากนะครับ ช่วยเกาะถนนได้ดีสำหรับคลัตช์ เอ แปดร้อย เนาะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยาง Rally Tire Compound ตัวนี้นะครับผม เหมาะสำหรับ เอ แปดร้อย นะ ยาง Rally ก็จริงแต่มาใช้ขับถนนดำได้นะครับผมเกาะถนนดีกว่ายางธรรมดานะฮะ
Music licensing reimagined.
ตัวนี้ก็ไม่ได้ขยายเนาะ ขยายแต่ล้อหลังนะครับ เอาใหญ่มากที่สุดเลยนะครับ เฉพาะล้อหลังนะ โอเคนะครับ ล้อหน้าไม่ต้องขยาย แล้วก็ล้อแม็กก็เลือกตามชอบนะครับ อยากได้เหมือนในการ์ตูนก็ตามผม ได้เลยนะครับ
Artlist dot I O.
อันนี้ผมว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ ที่มันมีนะ บี บี เอส มันไม่มีอันสวยนะครับ อันที่มันมีในเกมเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยเอาใกล้เคียงไปนะครับ ผมลองหาดูเนาะ ไม่เกิน เอ แปดร้อย นะครับ อ่ะ ตัวขยายยางก็ไม่ได้ทำเนาะ ตัวนี้นะครับ กันชนหน้า กันชนหลังนะครับ นี่เลยนะฮะกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังตัวนี้นะครับ
Music licensing reimagined.
กันชนหลังไม่ได้ใส่นะแต่เป็นวิงหลังแทนนะฮะตัวนี้ใส่ได้แค่สองอันนะครับแล้วก็อันอื่นไม่ต้องยุ่งครับพอ ต่อมาไปดูที่จูนกันนะครับผมจูนก็มาที่นี่ครับนี่เลยลมยางเป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับจะเป็น ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับเกียร์ ห้าจุดสี่ศูนย์ ก็ประมาณนี้ครับมันปรับได้แค่นี้อ่ะ alignment เป็นเท่านี้ครับ ศูนย์ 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 ห้า ครับตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ขับเหมือนในคลิปอันนี้ก็สำคัญนะครับปรับด้านหน้าเนี่ยการถ่วงน้ำหนักด้านหน้าไปเยอะๆนะครับหกจุดนี่ฮะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ soft อันนี้ แบบไม่ได้ปรับเลยนะครับ
Artlist dot i o.
damping กับสปริง aero ผมปรับเป็น เจ็ดสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเบรกก็ปรับไม่ได้ครับมันยุ่งไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้แต่งเบรกมานะครับ differential ตัวนี้ก็สำคัญอีกอันหนึ่งครับเป็น แปดสิบ ครับการลดสะบัดนะครับสำหรับใครที่กำลังหาจูนก็คือจูนนี้นะครับที่ใช้โค้ดกรอกแทนได้เลยขี้เกียจแต่งตามก็ใช้โค้ดกรอกไปเลยนะครับผมสวัสดีครับคันหน้าอยากได้คันไหนลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมบ๊ายบาย
Music licensing.